สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะคะ วันนี้พัดมีเทคนิควิธีการดูแลน้องไก่มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถเลี้ยงไก่ไข่ได้ทุกฤดูกาลได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องทราบวิธีการดูแลไก่ไข่นะคะ แต่ละช่วงฤดูกาลเพื่อให้น้องไก่ของเราสุขภาพดี และก็ออกไข่ได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ แน่นอนนะคะว่าเมื่อใดที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงย่อมมีผลต่อการออกไข่ของน้องไก่แน่นอนค่ะ เราจะมีวิธีการรับมืออย่างไรนะคะ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว จะสังเกตว่าจะสว่างช้าแล้วก็ค่ำเร็วใช่ไหมคะ ระยะแสงในเวลากลางวันจะสั้นเพียง 8-10 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไก่ไข่จะได้รับแสงสว่างน้อย และก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงเกิดปัญหาไก่หยุดไข่ แล้วก็ไข่ลดน้อยลงนั่นเองค่ะ วันนี้พัดมีวิธีแก้ไขนะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆดังนี้ค่ะ 1. ให้เราเพิ่มแสงนะคะ ไก่ต้องการแสงสว่างในการผลิตไข่วันละ 14-16 ชั่วโมง ดังนั้นควรเปิดไฟให้ไก่ในตอนเย็นนะคะ โดยใช้หลอดไฟ 5-10 วัตต์ ต่อพื้นที่ 3-4 เมตร ต่อหลอดไฟ 1 ดวงค่ะ ให้แสงต่อเนื่องต่อจากแสงตอนกลางวันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการขาดช่วง เช่นช่วงฤดูหนาวแสงจะเริ่มหมดไปตั้งแต่บ่าย 4 โมง ก็ให้เราเปิดไฟทันทีนะคะ จนถึงเวลา 4 ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืน เป็นการทดแทนแสงค่ะ จะทำให้ไก่ได้รับแสงต่อเนื่อง และก็เพียงพอต่อการผลิตไข่ไก่นั่นเองค่ะ 2. ให้เพิ่มอาหารสำเร็จรูป ปกติแล้วไก่ไข่ต้องการอาหาร 1 ขีด หรือว่า 100 กรัมต่อตัวต่อวัน แต่สำหรับช่วงฤดูหนาวนะคะ ไก่จำเป็นต้องการอาหารเพิ่มนะคะ เพื่อนำไปสร้างไขมัน เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองค่ะ หากเราสังเกตว่าในช่วงฤดูหนาว ไก่เริ่มออกไข่ได้น้อยลง ให้เราเพิ่มอาหารไก่ทันทีเลยค่ะ หรือเพิ่มเป็นอัตราส่วน 120 กรัมต่อตัวต่อวัน จนกว่าไก่จะเริ่มปรับตัวได้นะคะ แล้วก็จนกว่าไก่จะออกไข่ได้ตามปกติ แล้วเราค่อยลดอาหารในปริมาณเดิมค่ะ 3. เสริมวิตามินให้ไก่ไข่ค่ะ ช่วงหน้าหนาวไก่ต้องได้รับวิตามินอย่างเข้มข้น เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค เพราะถ้าให้วิตามินรวมกับไก่เป็นประจำ จะมีโอกาสเป็นโรคหวัด หรือว่าโรคต่างๆได้น้อยค่ะ เมื่อเทียบกับไก่ที่ไม่ได้รับวิตามินเลยนะคะ โดยวิตามินรวมจะมีส่วนผสมของวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E นะคะ ที่มีส่วนต้านโรคหวัด แล้วก็โรคทางเดินหายใจสำหรับไก่อยู่แล้วค่ะ 4. เสริมผักใบเขียว เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ทำให้ไก่ไม่เบื่ออาหารสำเร็จรูปค่ะ และก็ช่วยกระตุ้นการกินอาหารได้ดีนะคะ แต่แนะนำนะคะไม่ควรผสมในอาหารไก่ไข่สำเร็จรูป ควรแยกให้ต่างหาก เช่นเช้าเย็นให้เป็นอาหารหลัก ก็คือเป็นหัวอาหารไก่ไข่สำเร็จรูปอย่างเดียวค่ะ ส่วนผักต่างๆนะคะ เช่นผักบุ้งผักตำลึงนะคะ แหนแดงหยวกกล้วยสับ หญ้าหวานสับ หญ้าเนเปียสับ อย่างนี้นะคะ ผักสดต่างๆได้เลยค่ะ ให้เป็นช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเที่ยงนะคะ เนื่องจากถ้าผสมไก่จะเลือกกินแต่ผักก่อนค่ะ จะไม่ยอมกินอาหารสำเร็จรูป หรือว่ากินอาหารสำเร็จรูปได้น้อยลงค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้จะทำให้ไก่ของเราออกไข่น้อยลงแน่นอนค่ะ 5 เตรียมพร้อมเล้าไก่ ในช่วงฤดูหนาวมักจะมีลมโกรก ลมแรง อากาศหนาวเย็นจากภายนอก พัดเข้าสู่เล้าไก่ ทำให้ไก่ของเราไม่สบายได้ง่ายค่ะ วิธีง่ายๆในการเพิ่มความอบอุ่นในเล้าไก่ก็คือ ให้เพื่อนๆนะคะ หาผ้ายางหรือว่าผ้าใบมาคลุมรอบๆเล้าไก่นะคะ ไม่ให้ลมหนาวโกรกเข้ามาภายในเล้านะคะ หรือว่าเสริมไฟอินฟราเรดไว้นะคะ สำหรับเพิ่มความอบอุ่นในเล้าไก่ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็เพิ่มฟางข้าวนะคะ ไว้ในเล้าไก่ ให้แม่ไก่ได้นอนหลบหนาวในช่วงกลางคืนนะคะ ถ้าวันไหนแดดจ้าอากาศดี ให้เราพับม้วนเก็บนะคะ ผ้ายางหรือผ้าใบ หรือว่าสแลนได้นะคะ ม้วนพับเก็บขึ้นนะคะ ให้ภายในเล้ามีการระบายอากาศได้ดี แล้วก็ปล่อยให้น้องไก่ออกมาเดินเล่นรับแดดได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิคในการดูแลน้องไก่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวทวนให้อีกครั้งนะคะ เทคนิคง่ายๆก็คือ 1 ให้เราเพิ่มแสง 2 ให้เราเพิ่มอาหารสำเร็จรูป 3 ให้เสริมวิตามินบ้าง 4 เสริมผักใบเขียวต่างๆค่ะ แล้วก็ 5 เตรียมพร้อมเรื่องเล้าไก่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ